เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉัน นางสาวสายฝนมีบุญ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เป็นตัวแทนจากโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์จะมาทอล์กโชว์ในหัวข้อทำประกันภัยรถยนต์ดีอย่างไร และทำประกันชีวิตดีอย่างไร ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณงามๆให้กับประกันชีวิตทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตแบบสามัญ ประกันชีวิตประเภทอุตสาหกรรม ประกันชีวิตประเภทกลุ่ม ทำไมดิฉันต้องขอขอบพระคุณ ดิฉันจะบรรยายให้ฟังค่ะนะคะ ดิฉันจะยกตัวอย่างของการประกันชีวิตประเภทสามัญค่ะ ซึ่งเขามีเงื่อนไขมาว่าการประกันชีวิตประเภทเนี่ย จะต้องอ่าเขาเรียกว่าจะต้องได้รับเงินประกันภัยเนี่ยขั้น ค่อนข้างสูงนะคะ ก็คือโดยทั่วไปก็ประมาณ ห้าหมื่น บาทขึ้นไป ซึ่งแน่นอนว่าอีตัวเนี้ยพอเราได้รับสูงใช่ไหมคะ แน่นอนว่าเบี้ยประกันที่เราต้องจ่ายอ่ะมันก็ต้องสูงตามไปด้วย ซึ่งเบี้ยประกันเนี่ยนะคะ ก็คือหลายคนสงสัยว่าเบี้ยประกันเนี่ยมันคืออะไร ก็คือเบี้ยประกันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องจ่ายเขากำหนดโดยสามเดือนจ่ายครั้งหรือหนึ่งปีจ่ายครั้งหนึ่ง ซึ่งถามว่า ไอเนี้ยมันเหมาะกับอาชีพอะไรแน่นอนค่ะ มันเหมาะกับคนที่มีอาชีพเอ่อคนที่มีรายได้นะคะ อาชีพที่มีรายได้ปานกลาง ซึ่งดิฉันก็สงสัยแล้วก็อยากจะทราบมากเลยค่ะว่า แล้วคนที่มีรายได้ไม่เพียงพอ รายได้ต่ำหรือคนจนเนี่ยค่ะ อย่างดิฉันเนี่ยค่ะ จะสามารถทำได้ไหมคะ แล้วดิฉันจะต้องจำเป็นไหมคะที่จะต้องทำประกันตัวเนี้ย แล้วถ้าเกิดมันทำได้ขึ้นมา ดิฉันจะต้องตายก่อนใช่ไหมคะ ดิฉันจะต้อง ไฟฟ้าช็อตตายสะดุดรากหญ้ารากต้นไม้ ลงพื้นฟาดหัวพื้นซีเมนต์ตายก่อนใช่ไหมคะ ถึงจะได้เงินประกันนี้มา แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรนะคะ ในเมื่อฉันตายไปแล้วแล้วฉันได้เงินตัวนี้มาซื้ออะไรก็ไม่ได้ ซื้อกับข้าวก็ไม่ได้ ซื้อเครื่องแต่งตัวก็ไม่ได้ ซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคก็ไม่ได้ ทุกอย่างเป็นศูนย์ค่ะ เพราะว่าดิฉันตายไปแล้ว ดิฉันสงสัยมากเลยค่ะ และอย่างถ้าเป็นอย่างนี้สวยๆอย่างดิฉัน ดิฉันต้องเสี่ยงอย่างนี้เหรอคะ ดิฉันไม่ยอมหรอกค่ะ และดิฉันคิดว่า ไม่เรียกว่าประกันชีวิต แต่เรียกว่าประกันแล้วตายถึงจะได้เงินเสียมากกว่านะคะ ซึ่งดิฉันก็ไปถามสงสัยมากว่าเออ เนี่ยสิ่งที่ฉันคิดมันคิดมันถูกหรือเปล่าฉันก็เลยไปถามพี่ที่เป็นตัวแทนขายประกันภัยว่าพี่คะไอสิ่งที่หนูคิดมาเนี่ย มันถูกไหมคะที่ว่าประกันชีวิตเนี่ยจะต้องตายก่อนถึงจะได้เงินพี่เขาบอกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งอะน้องที่มันถูกแต่ที่จริงๆแล้วอะประกันชีวิตไม่ได้แค่ตายอย่างเดียวถึงจะได้เงินแต่ประกันชีวิตคืออ่าเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุไม่ถึงขนาดตายก็บาดเจ็บแขนหักนิ้วหลุดหรืออะไรก็ตามอะที่น้องเกิดอุบัติเหตุเนี่ย แล้วเขาก็จะมีเรียกว่าถ้าน้องทำประกันใช่ไหมคะน้องก็จะได้ไอ้เงินค่ารักษาพยาบาลเนี่ย มาดูแลน้องซึ่งตัวน้องเองก็ไม่ต้องควักเงินจากกระเป๋าตัวน้องอะไปจ่าย ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งหรือ เอ่อน้องมีประกันไหมล่ะ หนูก็เห็นพ่อเปรยๆว่าเคยทำประกันให้หนูตอนอายุหนึ่งขวบอะค่ะแล้วอย่างนี้ถือเรียกว่าประกันประเภทไหนเหรอคะค่ะที่น้องพูดเนี่ยแหละคือประกันประเภทประกันชีวิตประเภทสามัญ ซึ่งเราอ่ะไม่มีอุบัติเหตุอะไรเลยแบบโอ้โหอยู่ยงคงกระพันฉันไม่เกิดอะไรขึ้นเอ่อมดไม่ได้ตอมมดไม่ได้กัดอะไรแมลงก็ไม่ได้กัดคือไม่ได้ตายไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เราทำประกัน อันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์กันเพราะว่าเราทำตั้งแต่หนึ่งขวบใช่ไหมน้องก็คือคนที่มีอายุครบหนึ่งยี่สิบปีเนี่ย ก็คือถ้าน้องทำตั้งแต่หนึ่งขวบน้องก็อายุประมาณเอ่อ คือเข้ามหาลัยแล้วอะน้องก็จะได้เงินสินไหมทดแทนทั้งหมดนี้มาก้อนหนึ่งซึ่งไอ้เงินนั้นนะก็สึกก็ ถือได้ว่าน้องก็เอาไปทำประโยชน์ก็คือเอาไปใช้ด้านการศึกษาก็ได้ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นการ ประกันภัยอีกแบบหนึ่งโดยที่ถ้าเราไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรเลยนะน้อง ซึ่งว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองหนูก็คิดว่ามันต้องตายก่อนถึงจะได้เงิน ก็คือน้องก็มันตามจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะคะน้องการประกันภัยนี่แหละค่ะคือเป็นเปรียบเสมือนเครื่องรางที่แบบประมาณว่าช่วยเรา ในยามที่เราเนี่ย เกิดอุปอ่าเขาเรียกอะไรเกิดภัยมากับตัวเราอ่ะซึ่งไอตัวนี้แหละมันก็จะช่วยเรา ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายกับ เรื่องพวกนี้มาก ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะน้องการทำประกัน ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายไม่ใช่สิ่งที่ใครๆหลายคนมองว่าเฮ้ยแม่งการประกันแม่งเห็นแต่ได้ว่ะเอาแต่เงินเราเงินเราไม่เห็นช่วยเหลืออะไรเลยก็ หลายท่านอาจจะคิดผิดนะคะ ค่ะท้ายที่สุดนี้นะคะดิฉันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำนักงานคณะกรรมการการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยที่ได้มีโครงการดีๆอย่างนี้ให้แก่เยาวชนได้ร่วมแสดงออกทางความคิดและการพูดเกี่ยวกับการประกันภัยค่ะขอขอบคุณค่ะ